สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม3หน่อยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในการจับเลขวินตารางเนาะก็ต้องในสูตรนี้นะครับ แต่ว่านะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ต้องขอโทษในสูตรนี้ด้วยนะครับพี่ๆมาแค่ เลขเด่นตารางรอบเดียวนะครับเมื่อวานนี้ก็คือในรอบปกติเนาะนะครับท่านใดที่จับวินตารางเนี่ยก็มา82นะครับส่วนในรอบอื่นๆนั้นหลุดนะครับเมื่อวานนี้ผมให้4กับ1เนาะเมื่อวานนี้4กับ1ไม่มานะครับพี่ๆ ก็ต้องขอโทษพี่ๆอีกครั้งนะครับสำหรับในฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆ ชื่นชอบตัวเลขเราค่อยเอาไปเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้ในโค้งสุดท้ายให้ไปที่เลข 8 เลข 7 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 6 ปิดท้ายนะครับพี่ๆปิดท้ายด้วยเลข 3 นะครับ ปิดท้ายด้วยเลข 3 เนาะสายวิ่งวันนี้ให้วิ่งไปที่เลข 8 ลูดไปที่เลข 4 นะครับผมเนาะ83 85 86 87 43 45 46 47 นะครับ3ตัวนะครับพี่ๆ3ตัวให้ไปที่ 4 8 7 8 4 6 นะครับ4 8 7 8 4 6 นะครับพี่ๆเนาะ ชุด3ตัว ตัวนี้จะเป็นที่เลข 8 กับเลข 4 นะครับ86 86 นะครับพี่ๆแล้วก็ 45 นะครับ86 87 45 46 เนาะ สำหรับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับวันนี้ก็ขออวยพรเนาะให้มาทั้งในตัวเจาะหรือว่าท่านใดที่ชื่นชอบในการจับเลขวินตารางนะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับ ก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ